มาแล้วครับข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้า โอ้ รถคือเรียนเร็วแถวทั้งพุ่น <laughs> จิ้มแจ่วซะเนาะมามามาครับ แซ่บเหมือนกันครับตอนเที่ยงเที่ยงกว่าๆเกือบบ่ายละอยู่บ้านโอ้โห โอ้หอม หอมหอมหอม หอมพริกป่นลงไปครับ ได้ชอบกินเผ็ดกับใส่หลายครับเด้อ อืม ผมเอาพอประมาณพอครับมันสิแสบท้องครับเนาะ อืมสูตรผมเก่านี่ สวัสดีครับสวัสดีครับผมวันนี้ก็มาเจอกับผมแซ่บอีกแล้ว เอ็ม สิบเจ็ด คือเขานัวคือเขาครับวันนี้ นัวข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าครึ่งกิโลมื้อนี้บ่แม่นกิโลนึงครับครึ่งกิโลกว่า อืม ต้มมันฮ้อนเลยเป่ากันครับฮ้อน อือ อืม อันนี้อันนี้ผักกะหล่ำครับ อืม กะหล่ำต้มนี่มันหวาน หัวกะหล่ำครับ หวานแซ่บ สดน้ำเลย ใส่น้ำหลายอยู่ครับ อืม เบิดเลยแหละผมมา เว้ยลืมใส่น้ำปลาจักหน่อยครับ ครับว่าเป็นยังครับ สิขาดตอนเนาะ หืม ไข่สองโปะ ลาบแล้ว กะหล่ำเนี่ยครับเนี่ยกะหล่ำต้มใช้ในน้ำปลาร้าไปเลยนะ อืม อืม ว่าอยู่ ว่าหักแซ่บเลยเด้อ ฮ้อนเอาครับตอนบ่ายมื้อนี้ ยามเช้าอากาศเย็นเย็นเย็นเลยครับ เย็นน้ำหมอกคือประมาณนั้นล่ะ เจ็ดโมงเช้าก็ยังบ่ทันแจ้งดูเลยครับเดี๋ยวนี้ อืม กะหล่ำต้ม กะหล่ำครับ แซ่บอีกแล้ว แซ่บคือเก่า อืม แซ่บ แซ่บนัว กะหล่ำนี่ต้มมันแซ่บครับแต่กินสดมันก็กรอบ แล้วก็ผักบุ้ง ผักบุ้งนี่ถ้าสมมุติว่าเรากินสดๆนี่มันอาจจะกินเบิดบ่ได้เบิดทุกส่วนนะครับเนาะแต่ถ้า ต้มมาแล้วมากินครับ นี่บอกผักบุ้งต้มหมูแซ่บหอมแซ่บคือกันครับ บางทีถ้าเรากินสดบางทีตรงโคนๆมัน เฮามันแข็งมันเฮาอาจสิได้ทิ่มแต่ถ้าเราต้มไปมันสุกมันสิอ่อนไปเลยซ้ำกันเบิดวันดอกครับ แซ่บ มันแซ่บมันนัวเนาะ อืม วันเดี๋ยวตำส้ม จะได้กราบขอบคุณเนี่ยเด้อเป็นกำลังใจผมนะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้ำหน่อยครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนครับ แซ่บอีกแล้ว เอ็มสิบเจ็ด นะครับขอบคุณเต้าน้ำปลาร้าครับผม สูตรผมกับสูตร เอ็มสิบเจ็ด ก็ มากินกันครับ จับนี่แหละครับอิ่มพอดีครับมื้อนี้ก็พอดีกินเขามากกว่าหน่อยนึงครับบางครั้งนี้ ก็ขอขอบคุณหลายๆครับเจอกันคลิปหน้าเด้อครับผมเด้อ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผมสุดยอด